Hear the night storm young. Feel my soul wrap the fear. Through the dust into archlight. Нэвтэрнэ. Ой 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 ой.
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ย้อนหลังกันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่หยุดสงกรานต์กันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับหยกอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะหยกมีรถจะมารีวิวกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota New Fortuner นะคะ สองจุดแปด four wheel drive Legender ค่ะ รถเพิ่งจะเข้ามากันสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ บอกได้เลยนะคะ รถสวยไมล์น้อยสภาพนางฟ้ากันเลยนะคะ ไมล์แท้นะคะ รถมือเดียวขับไปแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับราคาหน้าร้านค่ะ เราจะเปิดขายกันอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ทักเข้ามาหาหยกนะคะหยกจะขายให้เพียงในราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวหยกนะคะจะพาไปรับชมรีวิวนะคะสำหรับ Toyota Fortuner Legender คันนี้กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับสีขาวมุกนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะรถเพิ่งจะเข้ามากันเลยนะคะคันนี้จะให้ลูกค้าเห็นสภาพก่อนนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นค่ะทางเรานะคะจะมีการ เก็บงานนะคะ แล้วก็พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ จะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำนะคะ เงามากๆเลยนะคะ ตัวไฟค่ะจะมาพร้อมกับไฟนะคะตัว แอล อี ดี นะคะ Daytime Dimming Light ค่ะโคมไฟนะคะ โปรเจคเตอร์ค่ะแล้วก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็จะเป็นไฟเลี้ยวหน้าไล่ระดับค่ะ ตัวยางค่ะจะมาพร้อมกับยางนะคะ ดันลอปนะคะ ปี ยี่สิบ กันเลยทีเดียวนะคะ ดอกแน่นๆพร้อมใช้งานเลยค่ะ ล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ ยี่สิบ เช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเก่านะคะ จะแถมเป็นโช้ค Profender มาให้ด้วยนะคะ สำหรับกระจกนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ด้ามจับประตูค่ะ จะมาพร้อมกับด้ามจับโครเมียมนะคะ ที่มาพร้อมกับปุ่มปิดเปิด smart key นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมภายในห้องโดยสารกันเลยค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารนะคะ นี่นะคะน็อตเดิมๆไม่ขยับกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะสลักคำว่า Legender นะคะ ตัวกระจกค่ะจะมาพร้อมกับกระจกออโต้ไฟฟ้าสี่บานเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าสี่บานเช่นกันค่ะ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงนะคะ เจ บี แอล แท้ทั้งคันเลยนะคะคันนี้ แล้วก็จะมาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ ที่มาพร้อมกับปุ่ม Cruise Control ค่ะ แล้วก็จะเป็น Paddle Shift นะคะ มีเป็นตัว Airbag ใต้พวงมาลัยนะคะ พิเศษสุดๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ จะสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ แล้วก็เป็นเพิ่ม volume ลด volume นะคะ รับสายวางสายได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับปุ่มนะคะ แจ้งเตือนนะคะ เป็นถอยหลังนะคะ แล้วก็แจ้งเตือนออกเลนนะคะ พิเศษสุดๆนะคะสำหรับคันนี้ไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้เลยนะคะคันนี้ เทียบเท่าป้ายแดงได้เลยนะคะสำหรับ Legender คันนี้ค่ะ ตัวหน้าจอค่ะ จะมาพร้อมกับหน้าจอ ดี วี ดี Navigator นะคะ แท้ออกศูนย์ค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัว เอส ดี card นะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นค่ะ ในส่วนของ เอส ดี card นะคะ ทางเราได้ถอดเก็บไว้นะคะ แล้วก็จะพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าในวันรับรถกันเลยนะคะ ตัวแอร์นะคะ จะมาพร้อมกับแอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับปุ่มปรับ flow ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นแจ้งเออจะเป็นลงที่ลาดชันนะคะ มาพร้อมกับตัวกุญแจนะคะสองดอกเลยนะคะ คอนโซลคือสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวเกียร์นะคะจะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะเป็นเบรกมือค่ะ มาพร้อมกับตัวปุ่ม Eco Mode Power Mode แล้วก็ Sport Mode นะคะ แล้วก็ Auto Stop แล้วก็จะเป็นการลื่นไถลนะคะ คันนี้นะคะรถสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะจะก็จะประมาณนี้นะคะ ภายในนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ เบาะเกลี้ยงๆกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบตโทรศัพท์หรือว่าแบตโน้ตบุ๊กนะคะ ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ หรือว่าเทียบเท่าไฟบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวแอร์นะคะ จะมาพร้อมกับแอร์ราวสามตอนกันเลยทีเดียวนะคะ ผนังเกลี้ยงๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ภายในด้านหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะ กว้างมากๆนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งค่ะ ในส่วนของเบาะแถวที่สามนะคะ สามารถพับเก็บก็ได้ หรือว่าจะนำขึ้นมาใช้งานก็ได้นะคะ สะดวกสบายกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ฝาหลังค่ะ จะปิดเปิดอัตโนมัตินะคะ นี่นะคะ ตัวน็อตนะคะ เดิมๆไม่ขยับกันเลยนะคะ เทียบเท่าป้ายแดงได้เลยนะคะ คันนี้รถสวยไมล์น้อยสภาพนางฟ้ากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวยางอะไหล่นะคะ แล้วก็จะเป็นโช้ค Profender นะคะ สี่ต้นนะคะ ลูกค้าเก่าแต่งมานะคะ สำหรับฝั่งคนนั่งนะคะ ภายในนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นเบาะสีดำนะคะ ตัดขาวค่ะ ตรงนี้นะคะฝั่งคนฝั่ง ฝั่งคนนั่งนะคะของคนขับนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ปรับได้หกทิศทางค่ะ ตัวคอนโซลนะคะจะมาพร้อมกับคอนโซลสีดำนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งนะคะ นี่นะคะมาพร้อมกับชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล แท้ทั้งคันเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลตรงนี้นะคะ จะมาพร้อมกับสีดำนะคะ เป็นถักด้ายสีขาวนะคะ ตรงนี้ค่ะจะสลักคำว่า Fortuner นะคะ แล้วก็จะมีเป็นช่องเล็กๆ ตรงนี้นะคะ สามารถเก็บอุณหภูมิได้นะคะ สามารถเป็นเก็บน้ำหรือว่าเก็บโค้กพวกเล็กๆได้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ยังไงนะคะหยกขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Legender คันนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดวันมาดูนัดวันมาจองกันได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะรถสวยไมล์น้อยสภาพนางฟ้ามากๆเลยนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Toyota Fortuner Legender สองจุดแปด โฟร์ Wheel Drive คันนี้กันค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้รับชม Toyota Fortuner สองจุดแปด โฟร์ Wheel Drive Legender คันนี้กันไปแล้วนะคะ รถสวยใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner คันนี้นะคะ หรือว่าคันอื่นๆนะคะ ทางเรานะคะมี Fortuner นะคะ มากสูงสุดถึง สามสิบ คันกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้ายักษ์หน้าแชมป์หรือว่าตัว New Fortuner นะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ทางเรานะคะยังเป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองค่ะ มากสูงสุดถึง สองร้อย คันกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สามารถติดตามหยกนะคะได้ที่แฟนเพจค่ะใบหยกเบสออโต้คาร์ค่ะ ช่อง YouTube นะคะลาวีวันรถมือสองค่ะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด หก ค่ะ หรือว่าจะโทรเข้ามาโดยตรงนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ การอัปเดตรถคันที่มีเข้ามาใหม่ๆนะคะหยกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ รถสวยไมล์น้อยสภาพนางฟ้านะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถนัดวันมาดูนัดวันมาจองนะคะ หรือว่าจะเป็นล็อกคันกันได้นะคะ ยังไงนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตรถคันที่มีเข้ามาใหม่ๆทุกวันนะคะหยกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะมีการแจ้งเตือนนะคะสำหรับรถคันที่มีเข้ามาใหม่ๆทุกวันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหยกขอฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ Legender คันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ